สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการมหะสระตะ เพราะโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายที่น่าไปสอดรู้สอดเห็นและเราจะพาไปสอดคุณผู้ชมครับถ้าถามว่าครูพันธุ์ใหม่คืออะไรคิดออกไหมครับถ้าคิดไม่ออกไม่เป็นไรเราไปถามน้องๆนักศึกษากันดูว่าถ้าพูดถึงครูพันธุ์ใหม่เขาคิดว่าครูพันธุ์ใหม่คืออะไร
ครูพันธุ์ใหม่ในความคิดของดิฉันคือ เป็นครูที่กล้าคิดกล้าทำ
คิดแล้วต้องทำค่ะ และสามารถ entertain ให้เด็กนักเรียนมีความสุขในการที่จะมาเรียนกับเราค่ะ
มีความสามารถจัดการเรียนการสอน โดยสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีการบูรณาการสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
คุณต้องรักและศรัทธาในอาชีพครู
เป็นคนที่ไม่ใช่แค่ครูอย่างเดียว แต่เป็นคนที่นักเรียนสามารถปรึกษาทั้งด้านวิชาความรู้และด้านการดำรงชีวิตในการแก้ปัญหาครับ
ความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วครูพันธุ์ใหม่คืออะไรเป็นโครงการแบบไหนมีที่มายังไงไปรู้พร้อมๆกันครับ
ครูพันธุ์ใหม่เนี่ยมีที่มาจากการที่กรรมาธิการไปรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องเพื่อนครูสี่ภูมิภาค เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากที่เห็นผู้คนที่เกี่ยวข้องกับวงการศึกษาเนี่ยกระตือรือร้นที่จะมาร่วมในการปฏิรูปการศึกษาอย่างเรียกว่า ล้นเวที ประการที่สองเราได้แรงบันดาลใจมาจากนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือท่านได้ให้นโยบายเรื่องค่านิยมสิบสองประการ ซึ่งหลายเรื่องมันสอดคล้องกับ แนวทางที่เรารับมาจากเวทีประกอบกับ นโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่พูดถึงการปฏิรูปการศึกษาต้องปฏิรูปจากข้างล่างขึ้นข้างบนปฏิรูปจากห้องเรียนจากตัวเด็กไปห้องเรียนและห้องเรียนไปสู่กระทรวงจากที่เราไปมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่จะทำให้กระแสของการปฏิรูปการศึกษาที่มัน คลุกรุ่นอยู่เนี่ยให้มันดำรงอยู่ได้กรรมาธิการการศึกษาก็เลย คุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราสร้างเป็นหนังสั้นคือครูพันธุ์ใหม่เนี่ยเพื่อให้หนังสั้นเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผู้คนได้ลุกขึ้นมาพูดคุยกันถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษา แล้วคงจะต้องพูดถึงการปฏิรูปประเทศไปในตัว ทำไมต้องเป็นครูพันธุ์ใหม่ครูพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็นชื่อหนังทั้งหมดสิบสี่ตอนที่มีครูเป็นตัวละครที่สะท้อนถึงปัญหาของการศึกษาของไทยในขณะเดียวกัน ครูพันธุ์ใหม่ก็เป็นตัวสะท้อนถึงแนวทางในการปฏิรูปการศึกษาว่าถ้าจะปฏิรูปนั้นจะต้องแก้อย่างไรจะต้องทำอย่างไรสะท้อนออกมาในแต่ละตอน ทั้งสิบสี่ตอนผมจึงอยากเชิญชวนน้องๆที่เรียนครูปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าตลอดจนครูพันธุ์ใหม่ที่ยังคงดำรงความเป็นครูพันธุ์ใหม่ที่เข้มแข็งมุ่งมั่นอยู่ในอุดมการณ์เนี่ยได้เข้ามาร่วมกระบวนการของการปฏิรูปการศึกษาเพื่อไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยนั่นหมายความว่าท่านได้โปรดมาสมัครเป็นนักแสดงของครูพันธุ์ใหม่ตอนนี้เรามีอยู่แล้วภาคอีสานที่ถ่ายทำไปตอนที่หนึ่งเราก็อยากเชิญชวนน้องๆครูพันธุ์ใหม่ของภาคกลางภาคเหนือและภาคใต้ได้มีโอกาส มาร่วมแสดงภาพยนตร์หนังสั้นของเราที่เป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศ
และนั่นแหละครับก็คือที่มาของโครงการครูพันธุ์ใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์โดยการทำภาพยนตร์สั้นครูพันธุ์ใหม่ไปแล้วสองตอนนะครับตอนแรกถ้าใครยังไม่ได้ดูไปติดตามดูได้ที่ YouTube แต่เรามีตัวอย่างให้ดูครับไปดูกัน
ผมชื่อสุรัตน์นวลนาดีนะครับ เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถม โรงเรียนบ้านเปือยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครูจะมาเป็นครูวิทยาศาสตร์คนใหม่ของพวกเรานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องระบบสุริยะจักรวาลกัน ไหนใครบอกครูได้บ้างครับ ว่าเราเคยเรียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วบ้าง
สำหรับเรื่องที่สองก็อยู่ในช่วงของการตัดต่อนะครับส่วนจะออกมาเป็นยังไงเรามีตัวอย่างเบื้องหลังให้ดูไปดูกันนะครับว่าสนุกสนานกันขนาดไหน
สองห้าสอง take หนึ่งกล้อง เอ บี
ครูมาช่วยสอนผมกับลุงสมานทำไมล่ะครับ
เป็นครูไม่ได้หมายความว่าจะสอนเธอได้เฉพาะในห้องเรียนนี่ เธอทำดี ครูก็ต้องช่วยสิ
ลูกลุงอ่ะคงคิดว่าสิ่งที่ลุงทำอ่ะมันไร้สาระก็ถูกของเขาอะนะแต่บางอย่างอ่ะสิ่งที่เราทำมันไร้สาระสิ่งที่ทำแล้วมันไม่มีความหมายอ่ะบางอย่างมันเกิดจากแรงศรัทธาและพลังใจจากสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ
ทำใจดีนะพ่อ
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับเรื่องที่สามกำลังจะตามมาแต่ว่าเรื่องที่สามนี่นะครับมีความพิเศษก็คือว่าเรามีการไปคัดเลือกนักแสดงทั่วภูมิภาคของภาคเหนือนะครับเรามีบรรยากาศในการคัดเลือกนักแสดงตามสถาบันต่างๆมาให้ชมกันด้วยไปดูบรรยากาศกันว่ามันจะสนุกสนานกันขนาดไหน
ค่ะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ และน้องเป็นสาวรุ่นราวอ่ะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมไม่ให้แกไปหาคุณหลวง
มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
บรรจุกระสุนยิงไปยิงไป
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนั่นเอง
พอบนสำเร็จแล้วผมจะไม่ล้อเลียนนะพอบนนั้นนะสำเร็จแล้วผมจะไม่ล้อเลียนจะหาโคโยตีแก้บนแก้บน
เมื่อเรามีการคัดเลือกนักแสดงไปตามสถานที่ต่างๆของมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือนะครับแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับในการออดิชั่นหานักแสดงให้เหลือห้าคนสุดท้ายเพื่อเป็นตัวแทนในการเป็นนักแสดงหนังสั้นครูพันธุ์ใหม่เรื่องที่สาม
หลังจากการโรดโชว์เพื่อคัดเลือกนักแสดงหนังสั้นครูพันธุ์ใหม่จากนักศึกษาในคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์ในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆทางภาคเหนือและในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาได้มีการออดิชั่นเพื่อเฟ้นหา ห้า คนสุดท้ายในการเป็นตัวแทนครูพันธุ์ใหม่มาร่วมแสดงหนังสั้นตอนที่ สาม เรื่องอาชีวะสร้างชาติซึ่งวันออดิชั่นได้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมกันเลยค่ะ
แต่ถ้าบางทีอยากมีเรื่องก็ไปคุยในวิไลนะ
พ่อแม่ส่งคุณมาเรียนคุณทำอย่างนี้อ่ะ
ที่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม จะไม่ เชื่อพี่
เป็นพลังให้เราทุกช่วงเวลา
ครูพันธุ์ใหม่นี้นะคะ หนูรู้สึกว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่เหมือนเป็นกระบอกเสียงที่เราจะปฏิรูปการศึกษาไทยนะคะ
โครงการครูพันธุ์ใหม่เป็นโครงการที่ดีนะครับที่พัฒนาในวงการศึกษาไทยนะครับ ทั้งตัวครูผู้สอนแล้วก็ทั้งสื่อการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ส่งผลไปถึงตัวผู้เรียนเองนะครับ
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะฮะที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวของครูพันธุ์ใหม่เนี่ยให้เป็นตัวอย่างในกรณีของครูรุ่นหลังๆนะครับหรือว่ารุ่นปัจจุบันที่กำลังศึกษาอยู่นี้นะฮะให้พัฒนาเยาวชนของชาติได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ จะเป็นโครงการที่ทำให้วงการศึกษาของประเทศของเราเนี่ยนะครับ พัฒนานะครับให้ทัดเทียมกับอาเซียน แล้วก็ทัดเทียมกับประเทศอื่นทั่วโลกนะครับ
โครงการนี้จะสามารถต่อยอดและก็พัฒนาการศึกษาไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
เรื่องที่สามกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ต้องคอยติดตามกันนะครับและเรื่องไหนที่น่าสนใจทางเราจะรีบไปสอดทันทีเลยนะครับติดตามให้ดีกับรายการมหะสะระตะว่าคราวหน้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาให้พวกเราได้ติดตามชมกันบ้างวันนี้สวัสดีก่อนนะครับ